สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบรายการอิ๋วชุ่มหัวอกนะครับใน YouTube นะครับ ช่องอิ๋วชุ่มหัวอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ ไร่นะครับไร่เมลอนนะครับ อยู่ในสองพี่น้องนี่เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของนะครับ เจ้าของไร่นะครับ ขอเชิญครับเจ้าของไร่ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ
เอาดีครับ
นะครับก็เพื่อนผมนี่นะครับเป็นเจ้าของไร่นะครับเพื่อนกันนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
ก็วันนี้ก็มีโอกาสที่ได้มาดูไร่การทำ
ครับในสวนสุกีฬา
สวน
ในการทำเมลอนอะไรเงี้ยสวนสุกีฬาครับผมคือเป็นสวน
พูดดังๆสวนอะไรครับ ครับสวนสุภาพยาก็คือ
เมลอนเราทำกันมา
มาเยี่ยมชมได้
ครับผม
เป็นแหล่งการเรียนรู้ด้วยใครที่อยากจะปลูก
ก็กำลัง ใช่กำลังจะขยับทำให้แบบให้เราต้องมีใช้ระบบการปลูกให้รู้แจ่มแจ้งคือใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยทำให้ ข้อมูลมาได้ชัดเจนมากขึ้น
อ๋อถ้าใช้ทางวิทยาศาสตร์ไปช่วยเนี่ยมันก็จะ เกิดผลสมบูรณ์
ใช่
อร่อยยิ่งขึ้น
ใช่
อ๋อแล้วเมลอนเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์
เอ่อ
หรือมีเยอะ
ที่ปลูกเนี่ยครับคือที่สวนเราปลูกเนี่ยเราจะปลูกเน้นสีเหลืองเพราะว่าเรามีคนไทยลูกค้าเราชอบกิน
อ๋อหวานกรอบใช่ไหม
เป็นพันธุ์หวานกรอบ ใช่คนที่ชอบกินเราก็เลยปลูกสีเหลือง
ใช่เดี๋ยวหลังรายการเดี๋ยวจะมากินให้ดูนะครับ
ได้เลย
เดี๋ยวให้เจ้าของ ไล่
ปอกนะ
คัดลูกมาเลยแล้วปอกให้กินนะครับ
ได้ได้
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดแรกเลยนะครับ จุดที่เริ่มเพาะต้นกล้าใช่ไหม
ครับผมมันอยู่โรงเรือนเผากาอยู่
ไปเดี๋ยว เราไปดู
ไปเดี๋ยวพาไปดูก่อนเริ่มต้นเลย
ไปตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมาเลย นะครับ นี่ก็ จุดโรงเรือนเพาะต้นกล้านะครับเพื่อไปลงหลุมใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าการเพาะเป็นอย่างไรนะครับ ใช้อะไรเพาะเมล็ด
ใช่ครับเราต้องบ่มก่อนนะ ก็มีวิธีการ การดูแลแหละก็เดี๋ยว
จะดูแลยากไหมครับ
เออจะบอกว่ายากก็ยากจะง่ายก็ง่ายนะครับแต่มันอยู่ที่เรา
อ๋อแล้วแต่ที่เราจะเรียนรู้จะใส่ใจด้วยนะครับ
ว่าเราใส่ใจใช่ ครับเราแก้ไขไปเรื่อยเจอปัญหาแก้เราแก้ไปเรื่อยใช่ทดลอง
อ๋อทดลองไปเรื่อยนะครับกว่าจะได้จุดนี้
ใช่
และทำไม เรา ถึงได้คิดมาปลูกเมลอน
อืมตรงนี้มันเป็นเหมือนว่าเราโตขึ้นมาจากการเกษตรในบ้านนี่แหละ
อ๋อการเกษตรนะครับทำอะไรก่อนอ้อยทำอะไรอ๋อนะครับ
อ่า ใช่ อ้อยอ้อยก่อนทำไรอ้อยเราก็เลยเฮ้ยทำยังไงดีที่เราจะไม่ต้องลงทุน ผมว่าเราจะเอาเงินเราเยอะแยะมากมายเราไม่มีขนาดนั้นก็เลยต้องเหมือนว่าที่บ้านเรามีที่นะมีอะไรนะเออมีที่เราก็ไม่ต้องเข้าที่คนอื่น
เออ
แค่ปลูกลงในเมลอนแล้วศึกษาดูว่าเราก็ทำดูใช่
เราศึกษาดูไปเรื่อยๆลองผิดลองถูกมาจนกว่าได้ทุกวันนี้
ใช่ครับครับใช่
นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ต่อไปนะครับ
ได้เลย
ตรงนั้นไปดู
ครับเดี๋ยวพอ
อีกอะไรขั้นตอนหนึ่ง
ใช่ขั้นตอน
อีกที่ตอนโตนะครับไป อีกกล้อง ตัดกล้องไปก่อน เดี๋ยวเราไปตัดต่อเอาเนี่ย นะครับเดี๋ยวเรามาดูโรงเรือนที่สองนะครับก็คือจะเอาต้นกล้าเมื่อกี้เนี้ยนะครับ จะมาลงนะครับจะมาลง ก็อันนี้ก็เตรียมแล้วนะครับเตรียมที่จะปลูกแล้วนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ใช้ อะไรดินแกบ
ใช้ดินที่นะครับใช่
ดินแกบที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็มีถุงคลุมใช่ไหม
มีแกบปนบ้าง ใช่ อ่ะ
เนี่ยถุงคลุมเพราะอะไร
เพราะว่าทำให้หญ้าขึ้น
อ๋อ
จะดูแลต้นง่ายแล้วก็น้ำก็ไม่ต้องให้เยอะถ้าเรามีที่คุมอย่างเงี้ยนะครับ
น้ำเยอะก็จะเป็นก็คือมันจะ save เรื่องการ น้ำก็จะแห้งยากแล้วก็หญ้าไม่ขึ้นด้วยอ๋อ
ใช่ ใช่ จะประหยัดน้ำหน่อยหนึ่ง
ครับ อ๋อ
ครับ
ก็นี่เป็นเตรียมแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเอาชุดนั้นมาลง
ใช่ครับเตรียม ใช่ใช่เลย
ครับ ไปเดี๋ยวไปดูต่อไป ลงเรือต่อไปนะครับ นะครับเรามาดูโรงเรือนที่3นะครับนี่ก็จากโรงเสร็จแล้วนะครับก็คือ นี่เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่
อันนี้เป็นสัปดาห์ที่สี่ครับ
สัปดาห์ที่ 4อ๋อเดือนหนึ่ง
ที่สี่ ครับประมาณหนึ่งเดือน
ประมาณเดือนหนึ่งประมาณ1 เดือนเราจะได้ต้นอย่างเงี้ยแล้วก็ออกดอกแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ออกดอกแล้ว สวยสวยมากเลยงามสวยงามนะ แจ่มเลย ครับนี่คือโรงเรือนที่3
ครับผม
มาโรงเรือนที่4ตามมาเลยครับท่าน ตามดูเลยครับท่านผู้ชม นี่โรงเรือนที่
ที่สี่
4นะครับก็จะออกเป็นลูกแล้วนะครับนี่กี่เดือนครับถึงจะออกเป็นลูกถึง
อันนี้พอเราผสมดอกประมาณเดือนนี้ก็จะผสมดอกครับแล้วก็เนี่ยน่าจะอันนี้สัปดาห์ที่หก
เป็นต้น
ที่หก
และนี่ก็เป็นเกี่ยวกับเมลอนเป็นคล้ายๆเกษตรอินทรีย์ป่ะ
ใช่ผมทำเป็นปลอดสารพิษครับปลอดสารพิษใช่
ปลอดสารพิษด้วยนะครับ ปลอดสารพิษน่านะน่าไปซื้อไปกินครับเพราะมันปลอดสารพิษด้วยไม่ใช้ยา
อืม ใช่ มันมีประโยชน์หลายๆอย่างครับเมลอนครับมีประโยชน์มาก
ครับ มีอะไรบ้างลองเกริ่นมา
ก็
แก้โรคอะไรไหมบ้างแต่เยอะนะ
ก็ ใช่
เยอะเยอะลองเปิดใน Google ดูนะครับมันเยอะมากนะครับ มีประโยชน์
เอาถ่ายยาวเลยฮะ
ยาวๆเลยไป อ่ะนะครับนี่ก็โรงเรือน ที่
ที่สี่
5แล้ว
ที่ห้าใช่
ถึงโป๊ะ จะคอกจำไม่ได้ ถึงโป๊ะ
อ่ะ
อ่ะนี่ครับก็จะเป็นลูกที่จะสมบูรณ์แล้ว
ใช่
นะครับที่จะออกไปจำหน่ายแล้วนะครับ
ใกล้ได้เวลา ใช่เก็บผลผลิต
ก็สามารถเลือกได้แล้วนะครับเลือกขายได้เลยนะครับที่จะจำหน่ายนะครับ
ครับผม อืม
ก็นี่กี่เดือนครับที่ถึงได้เป็นลูกคนนี้
อันนี้ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วครับ
2 เดือนกว่า
อืม ครับสองเดือนประมาณสัก 10 วัน
มันใช้เวลากี่เดือนที่เราจะสามารถ
เออมัน
จำหน่ายได้เต็มเลย
อยู่ที่พันธุ์นะครับมันอยู่ที่พันธุ์ของเมลอนส่วนมากที่
อ๋ออยู่ที่ผ่าน อืม
ของผมชุดเนี้ยมันประมาณสักสองเดือนครึ่ง
อืม
75 วัน
ครับ
อ่ะแต่เราก็ต้องดูว่าต้องสมบูรณ์ขนาดไหนพอที่จะตัด ตัดอันไหนขายก่อนได้เราเรียกใช่ใช่ครับเพราะเราทำใช่ไม่
อ๋อก็ไล่ตัดได้นะก็มันไม่พร้อมกัน นะครับความโตความไร
ความ
นะครับก็ใช้ปุ๋ยโดยปุ๋ยธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ในการใส่
ฮะ
ลองเดินไปดูไหมลองเดินไปดูท่ายดูเลย
เราเลยเข้าไปดู ไปกันได้เลยครับ
ดูดิ ดูลูกมันดินะครับจับได้
ได้เลยครับ
นะครับ เนี่ย ลูกเบลอเลยนะครับดูดิ เดี๋ยวค่อยนะครับลองนะครับลอง ให้ผู้ชมได้ดูเนื้อข้างในนะครับเดี๋ยว หลังนะครับหลัง นะครับสวยมากเลยครับเป็นแนว
ตัดเลยไหม
ตัดเลยตัดเลยตัดได้ไหม
ไปตัดเลยไปตัดเลย
มัน
เออ
ดึงหรือตัด
ลูกนี้ดีกว่า
ไหนลูกไหนอะ
ลูกที่สามก็ได้ลูกที่สองที่สาม ไปตัดคอนี่
ตัดไหนตัดข้อนี้
ตัดคอ
นี่นะ
ใช่
แล้วก็ตรงนี้
ใช่
หัดตัดไป
ตัดเลยตัดเลย
ด้วยเลยนะครับอ่ะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับ
เอา
เดี๋ยวเพื่อ นี่ต้องคลองไปด้วยเพราะมันหนักใช่ไหม
ใช่ครับ เพื่อพยุงกิ่งก้าน
สุดยอดนะครับ
ครับ
เสียงนะครับเสียง ก็คือแก่แล้วแหละใกล้แก่แล้วอีกนิดเดียวเองนะครับแต่ก็สามารถกินได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับตรงนี้
ได้ครับลองทานได้เลยเนี่ยลองทาน
จะลองทานนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของ
ใช่
ผ่าเลยนะครับผ่าให้ดูปะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
แรกไปเยี่ยม
นะครับก็จากที่เราไปเยี่ยมชมโรงเรือนแล้วนะครับที่การ
ครับ
เพาะปลูกตั้งแต่ต้นกล้า
ใช่ ครับ
ยันไปมีผลผลิต
ใช่จะเก็บเกี่ยว
ที่จะนำไปขายแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า
ใช่ ได้
มันมีรสชาติอย่างไรนะครับว่าอร่อยไหม
ครับ
กรอบไหมเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับเพราะผมไม่โกหกอยู่แล้วครับ
ครับผม ได้ ได้
อร่อยคืออร่อยนะครับ ไปลองผ่าให้ผมดูครับ
อ่ะลองเลย ตัดไปอ่อนครับตัดมาสดๆเลยเนี่ย
นี่ตัดจากเมื่อกี้เลยนะครับตัดมาสดๆจากโรงเรือนเลยนะครับ
เนี่ยจะลั่น
โอ้ยร้านเลยนะ
<laughs> ลั่น
ร้านเลย
กรอบเลยกรอบครับ ชาติดี
ไม่ต้องอะไรครับตอนผ่านี่นะครับ ลูกนะครับยังลั่นเลยครับลั่นเพลี้ยเลยนะครับโหดูดิ
แตกออกมาเลย นี่ครับรสชาติเป็นอย่างนี้
ดูสีดิครับ สีน่ากินมากเลย
นี่สดๆเลยนะเนี่ยยังไม่ได้แบบให้ลืมต้นเลยนะ
สดๆเลย จริงๆถ้าลืมต้นนี้จะหวานกว่านี้
ใช่ครับมันจะละมุนมากกว่านี้จะละมุนมากกว่านี้
จะหวานกว่านี้ครับ ละมุนว่ากว่านี้นะครับ
ฮะ
แต่กินต้องกินตอนไม่ลืมต้น
ต้องอย่างเงี้ยแหละถึงจะได้รู้นะ
ไหวครบ
ลอง ให้ไปลองดูเลย
ดูนะครับ กรอบ หวาน
ครับไปลองดูอีกชิ้นหนึ่ง
ดูดิ
เด็ดไหม
มันกรอบอะเดี๋ยวมันหวานนะ
ครับผม
แล้วนั่นยังไม่ลืมต้นนี้มาจากสดๆเลยนะครับมาจากตัดเมื่อกี้นี้เลย
เอาตัดมาเลยเมื่อกี้ ใช่ นี่ลักษณะลูก
ไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
แน่นอนนะครับที่เคยกินมาไม่เหมือนการันตีให้เลย
อ่ะ
ไม่เหมือนเลยนะครับ มันกรอบแล้วมันหวานอ่ะแล้วมันหอม
ถ้าไปซื้อปกติมันจะนุ่มๆยวบๆยวบๆ
นุ่มนะ นุ่ม
อ่ะ
ยวบๆจืดๆ
แต่นี้กรอบอ่ะ
อืม
กรอบมันหมูยิ่งแช่เย็นนะ
ไม่ฟัง
ลองเข้ามาเลยครับมาพูดได้
เอาเลยเข้ามา
อืม
นะครับ
ออกสื่อมาแล้วผมออกสื่อมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวดัง
เดี๋ยวดัง <laughs> เป็นไง ครับกรอบเป็นไงลองฟังเสียง
กรอบจริงครับ
กรอบ ไม่เชื่อนะครับลองนะครับลองมา
มาใกล้ๆผม
มาได้นะครับดูนะครับเอาไหนหมดยังลอง
เอาพาใหม่พาใหม่ แสดงว่าอร่อยเพื่อน
อร่อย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 จริงนะอร่อยจริง เจ็บปากแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวกินใกล้ๆให้ชมเลยนะครับท่านผู้ชม ว่ามันอร่อยจริงนะครับการันตีได้เลยอร่อย
ไม่เอาไม่เอา
นี่ ดูซี่ดิ นะครับซี่มันเนี่ย หวาน หวานเจี๊ยบชื่นใจนะครับหวานเย็นๆนะ
ถ้าเราไปแช่เย็นก็จะ คุณ
ชื่นใจวันนี้
จะอร่อยกว่านี้ขึ้นใจมากกว่านี้อืม
ชื่นใจแล้วมันจะมาพอมันกินเราเข้าไปมันละมุนแบบหวานเย็นๆ
ครับ
กินแล้วมันชื่นใจอ่ะ
ใช่
ครับแล้ว
อูมามิอูมามิครบรส
ครับ แล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างเนอะนะประโยชน์อะไรมั่งยกตัวอย่างสัก1
ใช่มีประโยชน์
2 3ตัวอย่าง
ช่วยลดน้ำตาลในเลือดครับ
ลดน้ำตาลในเลือดด้วย
แล้วก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ
แล้วก็
ก็ช่วยในเรื่องด้าน โรคหัวใจ
อ๋อ
อ่าฮะ
นะครับก็หลายอย่างนี่คือเราระบุคือแค่3อย่างจริงๆมันมากกว่านี้
ช่วย ดูแลใช่ครับ ครับ
นะคุณประโยชน์แล้วก็มีความอร่อยด้วย
ครับผม
กินแล้วมันชื่นใจนะครับลองก็ มากินกันที่ไร่อะไรครับ
ที่สวนสุจิราครับ
ครับ ก็มาเที่ยวเยี่ยมชมได้
ได้เลย
นะครับเรามาศึกษาได้นะครับมาศึกษาและต่อไปก็เห็นว่าจะเป็น
ยินดีต้อนรับครับ
แหล่ง
สู่การเรียนรู้
ส่วนการเรียนรู้เพาะปลูกเมลอนนะครับเมลอน
ฮะ ครับผม เราทำการเกษตรอะไรก็อยากจะให้คนทำการเกษตรเนี่ยจะได้มีความรู้หลายๆอย่างแบบเฮ้ยมา
อืม
คุยกันมาปรึกษากันว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ครับ
ปัญหาเอาปัญหามาคุยกันว่ายังไงอยากแก้ช่วยแก้ปัญหา
อืมในกลุ่มนี่ก็มีกลุ่มนะนี่ก็เป็นประธานกลุ่มด้วย
ใช่ ครับผม
นะเพิ่งได้รับคัดเลือกประธานกลุ่มของ
ยาคมาส
นะครับ
ยาคมาสของสุพรรณนะครับ
สุพรรณเลยนะครับ
ก็ได้ มันทำให้เราได้รู้จักคนหลายหลายๆอย่างแล้วก็มีคนนี้ทำอาชีพนี้คนนี้ครับทำอาชีพนี้แล้วก็ได้มาคุยกันใช่มาแชร์กัน
แล้วก็ ครับมาแชร์กัน มาแชร์ความรู้มาแชร์อะไรไม่ใช่เมลอนอย่างเดียวนะ
ครับมีผัก
ในสุพรรณทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเกษตรใช่ไหมทุกอย่างเลยมีอะไรบ้างที่
มีผักออร์แกนิกใช่หลายๆอย่าง ผักออร์แกนิก
ผักออร์แกนิก
ผักผลไม้พวกมะพร้าวก็มี
อ๋อ
ฮะแล้วก็มีพวกใบกระท่อมกัญชาอะไรเงี้ยคือก็ทำให้การเกษตร
อ่า
ได้ปลูก
อืม
ได้คัดสรรที่มันดีๆของดีๆให้
เอา ครับ
ไปใช้กัน
ที่อยู่ในกลุ่มเรานะในสุพรรณเนี่ยก็มารวมกลุ่มกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะมันก็เป็นผลดีนะที่มันได้แชร์ความรู้มาช่วยกันนะครับ
ครับผม
ก็มีอะไรจะฝากไหมแล้วก็ยังไม่ได้ถามนะครับที่เราไปส่งเนี่ย นะครับ ราคา ที่เราส่งเนี่ยราคาเท่าไหร่
ฮะ ราคาส่งอะครับมันมีราคามีที่ผมไปส่งเองเนี่ยมีโลละ 100 บาท
ราคาโล 100 นะครับ
โลละ90 บาทโล80 บาทมีสามราคา
ก็คือมันมี3เกรด
ใช่เพราะมันเหมือนเกรดเดียวแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ว่าบางทีอาจตรงนี้อาจจะใกล้ขนส่งน้อยอะไรเงี้ย
มี3 อ๋อเกี่ยวกับขนส่งแต่เกรดเดียวกันแต่เกี่ยวกับขนส่งที่เราจะไปขนส่งมันก็จะราคาจะสูงนิดนึงนะครับแต่ก็ได้กินนะคุ้มผมกินเนี่ยคุ้มมากเลยมัน
ครับ ใช่ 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 อ่า แต่ลองผมกล้าการันตีเหมือนกันว่า ไม่เสียชื่อแน่นอน
ไม่เสียชื่ออร่อยนะ
ไม่เสียชื่อ ครับ
อร่อยที่กินมานะผมว่าอร่อยเลยนะครับสุดยอดแล้วครับกรอบละมุนหวานหอม
ครับ ใช่
ลองนะครับใครที่สามารถสั่งได้เนาะมีเบอร์โทรไหมจำเบอร์โทรได้ไหมบอกหน้ากล้องเลย
ได้ครับ ผมมีหรือว่าจะสมัครติดตามผมในเฟซก็ได้หรือว่า
เฟซอะไรครับ
เกษตรกรยุคใหม่ครับแล้วก็เป็นชื่อของมีหน้าเพจมี
กดเข้าไปเลย
สวนศุภจิรา
อ๋อแล้วก็เบอร์โทรด้วย
เบอร์โทรผม
ทิ้งเบอร์โทรนะครับใครจะมาซื้อจากไลฟ์เลยนะครับ
ได้ครับ
มาซื้อมาที่นี่ได้เลย
ครับ เป็นเบอร์โทรศูนย์ ศูนย์อะไรวะ ตัดออกได้ไหมนะ
ถึงโป๊ะ ไม่เป็นไรสดๆเลยเอาเปิดดูสู้อะไร
092 29 294 8446
8446โอเคนะครับก็ถือว่าได้อยู่
ใช่ใช่
<laughs> ก็
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆไอ้รอบไหม
โอ้ย
แถวนั้นใช่ไหม
เดี๋ยว
ก็นะครับก็เดี๋ยวมันมีช่วงหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว จะมาเยือนอีกรอบหนึ่งนะครับก็อันนี้เป็น
ได้
EP 1ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไป
ใช่
ต่อไปก็จะเป็น EP 2อาจจะ ทำเกษตร อีกตัวก็ได้นะครับเกี่ยวกับอาจจะปลูกเมลอนหรือแตงโมหรืออะไรแต่กี้นะครับ
ครับ ครับ
ได้ยินว่าปลูกแตงโมด้วย หวานเจี๊ยบเลย
ใช่ครับก็มีแตงโม
ผมว่า ใช่แล้วมีการปลูกการทดลองแล้วก็ ขึ้นอยู่กับอากาศดินด้วย
ครับ
ผมว่ามันมีส่วนเนาะครับสิ่งเหล่านี้แล้วก็เอาความเอาใจใส่ด้วยของในการปลูก
ครับ
ถ้าไม่เอาใจใส่นะแม้แต่ปลูกพริกต้นเดียวหรือพริกอะไร
ก็ไม่ได้กินนะ
มันก็ไม่ได้กิน
ไม่ได้ผล
นี่คือเอาใจใส่นะครับถึงจะได้ผลิตภัณฑ์ผลิตผล
อืม
เนี่ย
ออกมานะ
สุดยอดออกมาดีนะครับพอกินรู้เลยนะครับความอร่อยความหวานสุดยอด
อืมครับ
ผมไปเคยไปกินเมลอนไม่ได้อันนั้นนะเคยไปกินเมลอน มันไม่หวานเท่านี้
อืม
ไม่ชื่นใจเท่านี้
ครับ
นี่คือการปลูกและพันธุ์ด้วย
อันนี้จะนุ่มกว่ากรอบกว่า
ต้องกรอบนะครับกรอบกว่าด้วยเนี่ยก็ลองมากินนะไม่เชื่อก็ลองมากินนะครับลองมานี่เลยมาสั่งได้เลยนะครับตามเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนฝัก
ครับ ครับผม
นะเป็นเพื่อนผมด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ได้มาเยือนนะครับก็ขอขอบคุณเจ้าของสวนนะครับขอขอบคุณมากครับ
เรียนมาตั้งแต่ประถม ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับฝากด้วยครับฝากด้วยนะครับ